เดี๋ยวผมย้อนกลับไปในไฟท์ที่ไซตามะวันนั้นนิดหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นในเวทีแล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังแบบเอ๊ะ ก็ไฟท์นั้นพี่เอก็เตรียมตัวมาดีแล้วมันเป็นจังหวะที่มันมีผลไปเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็บรรยากาศโดยรอบต่างๆที่ไปต่อยที่ญี่ปุ่นในวันนั้นพี่เอ แหมคราวนี้เราพอเราตอนนี้เรามาต่อเนื่องเลย ทางด้านโจนาธานดิเวล่านะเขาก็มีไฟท์ต่อแล้วแหละที่จะต่อยใกล้เคียงกับพี่เอแล้วคือถัดกันไปเพียงแค่สัปดาห์หนึ่งเขาจะต่อยในรายการ ONE Fight Night 36กับคู่ปรับเก่าอย่างพระจันทร์ฉาย ณถึงตอนนี้เนี่ยพี่เอก็เคยต่อยมาทั้งสองคนแล้วนะครับมองเกมคู่ยังไงที่เขาจะต้องมาต่อยกันอีกครั้งหนึ่งในการชิงแชมป์ในครั้งนี้ครับพี่เอ โอเคครับผู้ชมครับกลับมาร่วมพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะผู้ชมครับวันนี้เราได้แขกรับเชิญอีกแล้วครับมาร่วมพูดคุยในรายการนะครับคุยก่อนชก เป็นทางด้านนักชกที่เชื่อว่าหลายคนนะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยู่แล้วนะครับนั่นคือสามเอไก่ย่าง5ดาวสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาครับ welcome กลับมาอีกครั้งหนึ่งหายไปร่วมครึ่งปีเลยนะพี่เอตั้งแต่เราเจอกันรู้สึกตั้งแต่มีนาเลยนะ
ใช่ใช่ก็ตั้งแต่ ครับมีนาครับตั้งแต่23มีนาหรือเปล่า
ในช่วงปลายเดือนที่ไซตามะนะฮะรายการใหญ่วัน172ไปวันนั้นก็ไปเชียร์พี่เอติดขอบเวทีนะฮะก็แหมเห็น
ครับ ครับ
moment อะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในรายการแต่ก่อนถึงวันนี้พี่เอแม่แบบซ้อมเพิ่งเสร็จหรือเปล่าพี่เอเรามาคุยกันแบบดึกๆเลยวันนี้โค้งสุดท้ายแล้ว
ก็ซ้อมไม่เสร็จแต่ก็โอเคครับได้ครับก็สบายๆครับ
สบายๆเลยดูหน้าตาแบบ คือแบบชิลมากๆเลยไฟนี้เนี่ยนะครับผมก็เก็บตัวนั่น ตั้งแต่หยุดไปมีนาพี่เอแล้ว ยังดูแลร่างกายมาเรื่อยๆไหมหรือว่าเพิ่งจะมาเข้าค่ายโค้งสุดท้ายเดือน2เดือนที่ผ่านมานี้พี่เอ
ไม่ครับผมก็ หลังจากชกไปแล้วผมก็ พักประมาณพักรักษา ประมาณ1 เดือนครับแล้วก็กลับมา วอร์มร่างกายซ้อมครับที่กลับมาที่ซินบีครับที่ภูเก็ต
ครับ
ผมก็ซ้อม แล้วก็ทำร่างกายมาเรื่อยๆก็ไปไปกลับๆเนี่ยครับ
ก็ยังคงปักหลักซ้อมอยู่ที่ ซินบีมวยไทย เหมือนเดิม
ใช่ครับผม
เอ๊ะพี่เอตอนนี้ที่ซินบีมีนักกีฬาเยอะไหมพี่เอตอนนี้ที่ซ้อมอยู่ตอนนี้
นักกีฬาของต่างชาตินี่เยอะครับเยอะ หน้า low หน้า high นี่เหมือนกันครับไม่ต้อง <laughs> ไม่มีว่าหน้า low จะลดลงหรือว่า ยังไงครับก็เยอะเหมือนเดิมครับ
ก็เหมือนกับพี่เอก็ซ้อมไปด้วยเหมือนกับสอนมวยอยู่ที่นั่นไปด้วยไหมพี่เออีกหนึ่งบทบาท
ก็ผมจะซ้อมอย่างเดียวแล้วก็จะเน้นรับสอนพิเศษอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคก็เบื้องต้นละลายพฤติกรรมคร่าวๆประมาณนี้มาพูดถึง ไฟต์การชกของพี่เอครับอีกประมาณเกือบๆจะไม่ถึง2สัปดาห์ละศึกวันลุมพินี126นะครับรายการใหญ่26กันยายนครับกลับมาที่ต่อยที่ไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาต่อยในกติกาที่เรียกว่าพี่เอถนัดอีกครั้งนั้นคือกติกามวยไทย
ไปครับ
นะครับพี่เอกับคู่ชกที่ต้องบอกว่าแหมก็ถือว่าฟอร์มนี่กำลังมาเลยนะฮะนักชกเพื่อนบ้านเราอย่างตุยลินทัศน์นักชกเมียนมาวัย 22 ปีแหมผมลองดูอายุนี่ พี่เอน่าจะได้แชมป์แล้วนี่ตุยลินทัศน์น่าจะยังเป็นวุ้นอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอายุที่ห่างกัน19 ปีเลยพี่เออันนี้คิดว่ามันมีผลไหมกับอายุมันห่างกันขนาดนี้พี่เอครับ
ก็อยู่ที่ไม่ผมว่าไม่มีผลนะครับเพราะว่าอยู่ที่เราว่าจะรักษาร่างกายแล้วก็ดูแลร่างกายเอง
อืมดูจากฟอร์มการชกนะของคู่ชกเราอย่างล่าสุด ผมก็เชื่อว่านะพี่เอน่าจะได้ดูต่อยกับโชคปีชาพีเคสัญชัย พลิกกลับมาเอาชนะ
ครับ
TKO ได้ในยกที่2นะสำหรับตุยลินทัศน์แล้วก็เขาเนี่ยเป็นนักชกที่ปราบ PK มา2รายแล้วนะทั้งกฤษเพชรแล้วก็โชคปีชา แล้วก็นักชกไทยนี่คือเขาชนะมาโอ้รู้สึกว่าจะ5คนเลยนะแพ้แค่คนเดียวให้กับบราซิลเอกเมืองนนท์ มุมมองของพี่เอที่ดูจากฟอร์มล่าสุดของเขาเห็นพัฒนาการเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรของในตัวคู่ชกเราบ้างครับพี่เอ
ก็เขาก็พัฒนานะเพราะว่าเขาก็จะมีอาวุธมวยไทยมากขึ้น มีหมัดที่น่ากลัวครับ
อืม
ครับ
คือณตรงนี้นี่ก็เรียกว่าประมาทไม่ได้เนอะเพราะเขามีลูกแบบ มันอาจจะแบบหมุนกลับมาแบบคิดไม่ถึงคาดไม่ถึง
คิดไม่ถึงครับ อะไรที่แบบเราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะ
เออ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 ก็ถือว่าต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษว่าอย่างไง
ครับ
คราวนี้พอกลับมาต่อยในกติกามวยไทยพี่เอเป็นไงบ้างการซ้อมแบบมันสลับเปลี่ยนจากคิกบ็อกซิ่งมาต่อยมวยไทยมวยไทยไปคิกบ็อกซิ่งมันทำเรื่องการซ้อมที่มันมีสะดุดหรือว่ามันแบบ ตรงไหนยังไงบ้างไหมพี่เอครับตรงนี้
ตอนนี้ผมรู้สึก ร่างกายผมแบบตื่นเต้นนะตื่นเต้นที่ได้กลับมาต่อยมวยไทยเพราะว่าเหมือนแบบว่าเรามาต่อยมวยไทย
อืม
ในเขาเรียกอะไร ที่เราก็ต่อยมาแล้วเราพอมาต่อยมวยไทยมันรู้สึกแบบว่าเราแบบกระฉับกระเฉงอ่ะ
ครับ
เขาเรียกว่า ตื่นเต้น ตื่นเต้นที่อยากจะซ้อมตื่นเต้นที่อยาก
อืม
จะ
โอ้
จะยังไงพวก
อืมอืม
มันไม่กดดันเหมือนต่อยคิกบ็อกซิ่งครับ
คือเอาง่ายว่ามันอยู่ในสายเลือดเราอยู่แล้วกติกานี้
ครับ
นะฮะหมัดเท้าเข่าศอกคือเราออกได้ครบนะฮะแต่ถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งก็แน่นอนว่าเราก็อาจจะมีเกรงบ้างเอ๊ะจังหวะนี้เกี่ยวขาไม่ได้ศอกไม่ได้มันก็อาจจะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
คือเอาไงถ้าเกิดว่า มันไม่ใช่ธรรมชาติของเราอ่ะมันยังไงมันก็ไม่ร้อย100%
ครับ ครับ
คราวนี้ผมลองย้อนกลับไปคิกบ็อกซิ่งโอ้พี่เอต่อยมากติกามวยไทยนี่ล่าสุด27กันยาปีที่แล้วเท่ากับว่าเป็นวงรอบหนึ่งในรอบปีหนึ่งเลยนะเนี่ย <laughs> พี่ที่กลับมาต่อยกติกามวยไทย วันนั้นนี่ก็ชนะน็อกทางด้านของอัครามมานะครับแล้วจากนั้นก็มาต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งชนะจางเป่ยเหมียนแล้วก็ล่าสุดก็ไปแพ้คะแนนนะฮะโจนาธานดีเบล่าพี่เดี๋ยวผมย้อนกลับไปในไฟท์ที่ไซตามะวันนั้นนิดหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นในเวทีแล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังแบบเอ๊ะ
ครับ
ก็ไฟนั้นพี่ก็เตรียมตัวมาดีแล้วมันเป็นจังหวะที่มันมีผลไปเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็บรรยากาศโดยรอบต่างๆที่ไปต่อยที่ญี่ปุ่นในวันนั้นพี่เอ
มันก็มีผลที่ว่าอากาศจะหนาวหน่อยครับแต่ว่าก็ เราไปพลาดจังหวะที่เขาเตะโดนก็เตะขาแล้วทำให้เราแบบ เอ่อ จากการที่เราวางแผนไว้ก็เลยเปลี่ยนแปลงไป
รู้สึกว่าเขาวางแผนมาเตะขาเจาะยางพี่เองตั้งแต่ช่วงยกสองต้นๆเลยนะ
ยกแรกครับผมโดนแต่ยกแรกผมแต่ยกแรกเลย
โดนเริ่มยกแรกเดินเลย
ใช่ครับ
เราก็เริ่มแบบสะสมไปเรื่อยๆเนาะพี่เอ
แล้วก็ ทำให้เราแบบ พะวงไปเลยเราก็เลยต่อยไปอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ได้วางแผนไว้นะเราต้อง
อืม แหมมัน
เพราะว่าลูกนี้ผมก็ไม่เคยเจอนะผมก็รู้สึกว่าพอโดน มันก็รู้สึกแบบเฮ้ย มาได้ไงประมาณ
คือเหนือความคาดหมายคือเราวางแผนมาแบบนึงพอมันเหมือนกับว่ามันแผนซ้อนแผนอ่ะมันก็ทำให้ระบบการเตรียมตัวของเรามามันก็อาจจะแบบเปลี่ยนได้พอแบบตรงนั้นมันก็อาจจะแบบ
ครับ เพราะใช่ครับเพราะว่าการยืนของเราเราออกอาวุธ
ทำให้รูปเกมต่างๆมันพลิกแพลงไป
พอเราออกอาวุธไม่ถนัดแล้วเพราะว่าเราเจ็บแล้วมันก็ทำให้อาวุธเราเบาขึ้นเบามาก
ครับ อืม แหมพอไฟท์วันนั้นจบเนาะเห็น moment ที่พี่เอแบบเดินลงเวทีแล้วคนให้กำลังใจ แล้วก็ แหมหลายคนก็อาจจะคิดเอ๊ะพอแบบมาเจอแบบนี้มันอาจจะทำให้ ความมั่นใจการที่จะเดินทางไปต่อในเส้นทางนี้พี่จะอะไรยังไงแล้วณตอนนั้นคิด moment ถึงขั้นที่อาจจะแบบหยุดไหมพี่เอหรือว่ายังคิดว่าอยากจะไปต่อ
ตอนนี้ไม่คิดว่าจะหยุดนะครับผมคิดว่า
อืม
ผมน่าจะพลาดตรงที่ว่าผมไม่คิดว่าจะมีลูกนี้มาผมไม่เคยเจอลูกนี้ครับผมคิดว่าเขาจะมาเตะลูกฮาล์ฟคิกแบบนี้
อืม
ก็มันเกินความคาดหมายของผมที่ผม ซ้อมไปครับ
ครับ แล้วก็เรามีเห็น moment หลังเกมเนาะโจนาธานดิเวล่าก็มาได้มาสนทนาได้คุยอะไรกับน้องเขาไว้ณตอนนั้นพี่เอเขาคุยยังไงกับพี่เอบ้าง
เขาก็มาคุยเขาก็มาเป็นไงบ้างอะไรเป็นอะไรเงี้ยก็ทักทายกันครับแล้วก็ เขาก็นิสัยดีครับ ตัวเองก็นิสัยดีมากครับ
เออ ยอมรับนะโจนาธานดิเวล่าเขาเป็นคนที่แบบอาจจะดูเนื้อๆหน่อยแต่เขาเป็นคนที่จะแบบเข้าถึงง่าย friendly มากแบบ
ครับใช่ใช่
คือมีมารยาทดีให้เอาว่าให้ความเคารพ
ครับเขาก็เคารพ
เพื่อนร่วมวงการ อืม แหมคราวนี้อ่ะเราพอเราตอนนี้เรามาต่อเนื่องเลยทางด้านโจนาธานดิเวล่านะเขาก็มี fight ต่อแล้วแหละที่จะต่อยใกล้เคียงกับพี่แล้วคือถัดกันไปเพียงแค่สัปดาห์หนึ่งเขาจะต่อยในรายการ ONE Fight Night 36กับคู่ปรับเก่าอย่างพระจันทร์ฉาย นะฮะก็เขาเคยต่อยมาครั้งหนึ่งแล้วยังมีกระแสดราม่าเรื่องของผลแพ้ชนะมันณถึงตอนนี้เนี่ยพี่เอก็เคยต่อยมาทั้งสองคนแล้วนะครับมองเกมคู่นี้ไงที่เขาจะต้องมาต่อยกันอีกครั้งหนึ่งในการชิงแชมป์ในครั้งนี้ครับพี่เอ
ก็ มองเกมคู่นี้น่าจะ สู้กันสนุกนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือทางดิเบล่าเขามีความมั่นใจมากขึ้นมาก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 เลย
ครับ
แล้วก็เนื้อร่างกายของเขารู้สึกว่าเขาตัวใหญ่กว่าเยอะนะผมจากที่
ใช่ใช่ใช่
ไฟที่ผมชกด้วยรู้สึกว่าเขาตัวใหญ่
อืม
ก็สนุกครับจะสนุกคู่นี้สนุกแน่ครับ
พอจะลองวัดกำลังดูแล้วความหนักนี่พี่เอ ให้ใครหนักกว่าสองคนนี้ระหว่างพระจันทร์ฉายกับเจ้านนท์กับทางด้านของโจนาธานดิเบล่าอาวุธของเขา
ความหนัก ผมมองไปที่ดิเบล่านะดิเบล่าจะหนักเลย แต่ว่าพระจันทร์ฉายเขาจะเป็นเหลี่ยม มวยเหลี่ยมเก็บคะแนน
อืม
ถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งนะครับแต่ถ้าเป็นมวยไทยเนี่ยก็ต้องเป็นพระจันทร์ฉายครับ
อ๋อถ้าว่าคือตัวแปรสำคัญเรื่องของตัวกติกาแน่นอนโจนาธานดิเบล่าเขาจะได้เปรียบเชี่ยวชาญในเรื่องของกติกาคิกบ็อกซิ่งในมุมของพี่เอมอง
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
แล้วคิดว่า ภาคสองตัวเนี้ยมันจะมีโอกาส มีนับมีน็อกเกิดขึ้นไหมคู่นี้ในมุมมองของพี่เอที่พิจารณาดูแล้วครับ
ผมคิดว่าไม่มีน่ามีนอกครับน่าจะเป็นคะแนนมากกว่าน่าจะเป็นการเก็บคะแนนไปเรื่อยๆชนะคะแนนมากกว่าครับ แต่ก็
เป็น
จะเบียดกันมากคู่นี้จะเบียดกันเพราะต่างคนต่างวัยครับ
อืม แม่ก็พอพูดมาแบบนี้ก็เห็นตรงกับพี่เอนะเพราะว่าเป็นมวยประเภทที่ IQ ดีทั้งคู่คืออะไรว่าเป็นนักชกที่ มีความคล่องตัว footwork movement อะไรดีต่างๆนะแล้วก็แบบ ยิงในการปิดเกมของจอร์แดนวีล่าเขาก็อาจจะรู้จักไฟต์การชกเขาก็ไม่ค่อยมีการน็อกเอาท์เกิดขึ้นนะแต่เขาเป็นคนที่ต่อยเก็บคะแนนได้ดี แล้วตัวแปรสิ่งสำคัญที่ผมคิดตรงกับพี่เอเรื่องของสรีระรูปร่าง
ครับ
พอพระจันทร์ฉายมันเขาสุด เขาตัวเขาโตอยู่ประมาณเนี้ยแต่โจนาธานดิเวล่าเหมือนเขาโตได้อีกอะ แต่เขาดูแลร่างกายเขาดีเขาโตขึ้นแต่เขายังคงต่อยในรุ่นเดิมได้เนี่ยผมว่ามันเป็นจุดได้เปรียบ นะฮะในเรื่องของตัวส่วนสูงคนนี้นะก็น่าสนใจนะพี่แต่ก็ยังไงก็ยังคงเชียร์คนไทยเรานะฮะ
ครับ ครับเชียร์คนไทย
ให้แชมป์ยังอยู่ ให้แชมป์อยู่ที่ไทยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า
ครับผม
ยังไงสายเลือดก็ยังคงข้นกว่านะครับ ต่อเนื่องอีกนิดนึง พระจันทร์ฉายนะเขาเป็นแชมป์สองเส้นจ่อคิวรออยู่อีกแล้วอีกหนึ่งคนนั่นคือทางด้านของเจ้าอาลีฟ มีโอกาสที่จะได้ชิงแชมป์ในอีกหนึ่งกติกาที่พระจันทร์ฉายครองอยู่นั่นคือกติกามวยไทยคู่นี้พี่เอมองยังไงกับทางด้านของเจ้าอาลีฟกับพระจันทร์ฉาย
ครับ ยังคิดว่ายังดูเป็นพระจันทร์ฉายอยู่
อ๋อ
ยังมองเป็นพระจันทร์ฉาย ลูกหนัก
ยิ่งเรื่อง
ลูกหนักลูกประสบการณ์พระจันทร์ฉายดีกว่า
อืมอันนี้ก็ เรื่องของตัวประสบการณ์กระดูกอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเทียบเรื่องห้ายกยิ่งอาจจะดูว่าแบบยังอยู่กันคนละเกรดอยู่แต่พอมันมา อยู่ใน รายการที่มันนับเรื่องตัว ranking ฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยถ้าทางฝ่ายจัดประกบมาก็ต่อยได้แต่เรื่องของ คนมวยด้วยกันเขาอาจจะมองว่าความได้เปรียบก็ยังดูว่าพระจันทร์ฉายดีกว่านะพี่เนาะ นะอันนี้พอวกไปเรื่องคู่ชกมัน <laughs> ก็ยาวเลยคราวนี้มาเรื่องของพี่เอใกล้ถึงวันชกครับพี่เอประมาณอีก2 สัปดาห์น้ำหนักพี่เอตอนนี้เหลืออยู่ประมาณกี่โลครับพี่
ตอนนี้เหลือประมาณ 4-5 โลครับถือว่า ไม่มากครับพอดีพอดี เพราะว่าก็ยังไม่ได้คุมอะไรครับก็
ก็
น่าจะ
เชื่อไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาครับเรื่องน้ำหนัก
เอ๊ะที่ผ่านมา น้ำหนักพี่เอเคยมีตกตาชั่งบ้างไหมในรายการบัน
ไม่มีครับ
อู้โหค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าระเบียบวินัยเยอะนะถึงแม้ว่าอายุจะเยอะแต่เรื่องของน้ำหนักตัวมันก็อาจจะอยู่ตัวแล้วเนอะพี่เอเนอะเหมือนกับว่าน้ำหนัก กล้ามเนื้อของเรามันก็อยู่ตัวตรงนี้แล้วมันก็เลยทำให้แบบพิกัดนี้ก็คือไม่ขึ้นไปมากกว่านี้ละก็คือ125ปอนด์ตรงนี้เลย
ครับ
อ่า
ได้ขนาดนี้ครับไม่ใหญ่แล้ว ไม่ใหญ่กว่านี้แล้วครับ
อืมพอ ช่วงที่พักไป6 เดือนเนาะพี่เอแบบกระแสโซเชียลมีให้กำลังใจเยอะไหมในช่วงที่ผ่านมามีถามบ้างไหมว่าเมื่อไหร่พี่เอจะกลับมาอะไรแบบเนี้ย
ก็มีครับมีเยอะมีเยอะเลยครับ
อืม ก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่ให้เรายังคงยืนหยัด อยู่ในสังเวียนได้ต่อนะฮะก็เชื่อว่าฉายาสายไฟลามทุ่งนะครับ26 กันยายนนี้เนี่ยก็น่าจะได้เห็นนะพี่เอ
ได้เห็นแน่นอน
ร่างกายไฟนี้เนี่ยอีก2 อาทิตย์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่เอครับ
ตอนนี้ผมก็พร้อมชกแล้วครับตอนนี้ผมพร้อมชกแล้วครับ
อืม
ตื่นเต้นมากครับรู้สึกตื่นเต้นกว่า รู้สึกไม่รู้บอกไม่ถูกแต่มันตื่นเต้นมากครับ
อืม ตื่นเต้นใช่ไหมเพราะมันเหมือนกับ มันบวกกับมีความมั่นใจคือเรียกว่ากำลังใจมันดีความมั่นใจมันมามันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากต่อยอยากโชว์ฟอร์มแล้วถูกไหมพี่เอ
ใช่ครับ
อืม แล้วคิดว่ารูปเกมเนี่ยมันมีโอกาสไหมคู่นี้พี่เอในมุมมองลึกๆคิดว่า มีน็อกเอาท์เกิดขึ้นไหมคู่นี้
คู่นี้ คู่ผมนี่มีน็อกแน่นอนครับ
โอ้กี่เปอร์เซ็นต์พี่เอครับ
ก็ ค่อนข้างสูงกับเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ หวังว่าเราจะได้พี่เอได้โบนัสกี่ครั้งนะพี่เอต่อยตั้งแต่มีเหตุการณ์ให้โบนัสมา
ได้สองครั้งครับ
อ๋อแต่เป็นวันลุมพินีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค โอเคได้โบนัสสองครั้งมีได้กับ ไลอันแล้วก็ ทางด้านของอาคามนะครั้งหนึ่ง
ครับ
สองครั้งนะครับผมสถิติพี่เอก็ต่อยนี่โอ้เยอะแล้วนะ13 ครั้งแล้วนะครับชนะไป9แพ้ 4ครั้งนะครับผม สี่ครั้งก็จะมีแพ้โอแพ้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะฮะพระจันทร์ฉายสองครั้งนะครับแล้วก็มีโจนาธานดีเบล่า ก็ถือว่าแพ้ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับผม
ใช่
แหม ใกล้ถึงวันชกแล้วพี่เอครับ ช่วงท้ายๆอยากจะให้พี่เอฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอชมรอเชียร์แล้วก็รอให้กำลังใจพี่เอเชิญเลยครับผม
ครับก็ อยากให้ทุกคนกลับไปเชียร์ ให้กำลังใจนะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ ช่วยเชียร์ ช่วย support ผม และก็นักมวยไทยทุกคน ครับในรายการ ONE 126ก็คือว่า ทุกคนเขาตั้งใจใจทุกคนครับ
ครับ
ในตัวผมก็ตั้งใจมากครับ ก็อยากให้ชกออกมาดี และจะทำให้ประทับใจให้ดีที่สุดครับ
ครับอันนี้คือซ้ายไฟลามทุ่งครับ 26 กันยายนนี้ครับผู้ชมครับบัตรตอนนี้หมดแล้วนะพี่โซเอาเรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่ ฝากนิดนึงคือช่วงแบบนี้มันจะมีคนที่แบบไปขายตั๋วผีเกินราคาอะไรเงี้ยมันมีแบบปัญหาในทุกๆครั้งที่มันไฟใหญ่นะผู้ชมครับฉะนั้น มีถ่ายทอดสดฟรีนะทุกคนถ้าเกิดแบบบัตรหมดแล้วจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อที่แบบ เล่ขายหรือว่าตามเว็บที่มันราคาแบบนี้
ครับ ครับก็ คนไหนที่คิดว่า เอาบัตรฟรีก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็
ครับ
เยอะอยู่นะครับ
มีโดนเยอะนะฮะฉะนั้น
ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ
ดูทางออนไลน์ก็ได้ครับแพลตฟอร์มของทาง ONE Championship นะครับหรือว่าถ้าเป็นดิจิตอลเทโลนะทาง CH7 ก็ถ่ายทอดสดอยู่รวมถึงทาง
ใช่
ช่อง7สีนะครับ สองทุ่มครึ่งฟรีทีวีรับชมได้เหมือนเดิมฉะนั้นรอชมรอเชียร์นะฮะแล้วก็รอให้กำลังใจพี่เอนะครับกลับมานะฮะแจ้งเกิดได้อีกครั้งหนึ่งในกติกามวยไทยในรอบ1ปีนะพี่เอครับผมรอเชียร์แล้วไว้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันครับพี่เอครับ
แน่นอนครับ ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่เอมากครับมาร่วมพูดคุยในรายการคุยก่อนชกพี่เอขอบคุณครับพักผ่อนครับพี่
ครับ คร
คัรับผม
บ